ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมเข้าสู่ช่องของ RYU ห้าจี นะครับวันนี้เราอยู่ใน trailer นะครับสำหรับ Farming Simulator สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับผมต้องบอกเลยว่าอดใจไม่ไหวแล้วนั่นเองนะครับมาดูบรรยากาศภายในเลยแล้วกันนะฮะในส่วนของ Official ครับปล่อย วิดีโอเข้ามาแล้วกันนะว่ามัน
Rated E for everyone.
น่าติดตามมากมายขนาดไหนโอ้มีหมูด้วยเมื่อกี้ อื้อหือโอ้ยเฮ้ยพายุอ่ะ Giant Software Presents มอมอ มีวัวว่ะ นี่มันสไตล์แบบยุโรปผสมเอเชียปะเนี่ย เฮ้ยแสโทนสีนี่คือ ได้เลยอุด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 นั่นไงมีหมูด้วย คมกริบ ต้องบอกงี้เลยฮะ โอ้โห นี่คือเครื่องเก็บ ผักกาด เฮ้ยเม็ดฝนละเอียดขึ้นนะนี่ ดูฮะระบบฝนเขาบอกว่าระบบ สภาพอากาศนี่คือมามาจัดเต็มนะ โอ้โห ทอร์นาโดลูกใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยโอเคนะ คือคืออยากสัมผัสมากเลยอ่ะคือตอนนี้แบบว้าวอนอ่ะ มันจะเป็นประมาณไหนวะ เฮ้ยเอาเรื่อง คือไม่ต้องหนีเหรอหรือยังไง แล้วมันจะมีผลกระทบ ต่อไร่ของเราขนาดไหนอ่ะอันนี้หรือเปล่านะ โอ้ หลังพายุผ่านไป คือภาพโคตรสวยอะต้องบอกงี้เลย นะครับนี่คือภาพโคตรสวยแล้วหนึ่งแบบมันจะมีทั้งแบบตัวของ gameplay ด้วยแล้วก็ตัวของ trailer ด้วยนะ ยังคงได้รับลิขสิทธิ์เช่นเดิม พบกันครับผม สิบสอง พฤศจิกายนศกนี้นั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้ pre-order pre-order กันซะ